Ultimate Royale เอฟเฟกต์การเข้าห้องแบบ cool Hollow Violet Flame หรือควันไฟสุดเท่สีม่วงอันนี้ ที่เพื่อนๆสามารถได้ฟรีนะครับ อันนี้จะเป็นควันไฟที่จะเกิดขึ้นเมื่อเราทำการฆ่าศัตรูใน arena เท่านั้น แต่บอกเลยว่ามันฟรีและใน arena ไม่มีอะไรอย่างนี้มาก่อน มันก็เลยจะเป็นอะไรที่แม่งโคตรเท่ แถมรู้สึกว่าน่าจะถาวรอีกด้วยนะครับ เพราะมันไม่มีระยะเวลาบอกเลย แค่ไต่ rank และทำภารกิจรายวันครับทำภารกิจให้ครบเรื่อยๆนะ แล้วเพื่อนๆก็จะได้รับทางด้านของตัว Casual Season Reward หรือคะแนนพวกนี้นั่นแหละฮะ และถ้าเกิดเพื่อนๆยังไม่รู้ว่าจะต้องเข้าไปดูตรงไหน กดไปที่ตรง Season และอันกลางเลยนะครับ Casual Season อันเนี้ยคือภารกิจของเพื่อนๆทั้งหมดที่สามารถทำได้นะ แต่นั่นแหละถ้าเกิดเพื่อนๆทำนะครับเพื่อนๆก็มีสิทธิ์แลกรับของมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวควัน ตัวรูปปั้น cool มากๆ ของแต่งบ้าน เหรียญบ้าน และอื่นๆอีก คือไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้วไปทำเถอะ เพราะแค่ไต่ถึงระดับ Crown ก็สามารถแลกขวัญได้แล้วนะฮะ แต่ถ้าเกิดเราไปสูงสุดก็ได้รับครบแหละ และถ้าเพื่อนๆกำลังหาร้านเติมเกมอยู่แล้วก็ผมขอแนะนำ Redpotion ร้านบริการเติมเกมมือถือสุดคุ้ม สะดวกรวดเร็วและปลอดภัย เพราะทางร้านใช้เพียงแค่ UID เท่านั้น นอกเหนือจากนี้ทางร้านเองก็ยังรับเติมเกมอื่นๆอีกมากมายด้วยนะ ถ้าหากเพื่อนๆสนใจจริงๆ ก็สามารถติดต่อได้ตามช่องทางนี้ หรือดูที่ใต้คลิปของผมได้เลย อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆด้วยนะครับ เขาจะได้จ้างผมต่ออี Ultimate Royale เอฟเฟกต์การเข้าห้องแบบ cool พร้อมกับป้ายชื่อสีแดงที่ไม่มีใครมีแน่นอน และฉายาที่ไม่มีใครมีแน่นอน เพราะอันนี้จะเป็นซีซั่นแรกที่เขาจัดนะครับ คล้ายๆกับตัว crew team นะครับนั่นก็คือการตั้งทีมขึ้นมาและแข่งกับคนอื่นๆ นั่นแหละ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นรอบนี้ก็จะมีทางด้านของการจัด rank นะครับ ไม่ใช่ว่าใครอันดับ1อันดับ 2 แต่เป็นการจัด rank ไว้เลย และถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมาจนถึงระดับสูงสุดนะครับ แน่นอนแหละว่ามันก็มีของรางวัลระหว่างทางนะ เช่น การเข้าห้องแบบ Supreme นะครับ เอฟเฟกก็เท่ดี พร้อมกับกรอบแชทถาวรด้วยนะ ไม่ได้หากันง่ายๆนะครับ แถมมันเท่อีกด้วย และถ้าเกิดมา Peerless นะครับ ก็จะได้รับทางด้านของการเข้าห้องเหมือนเดิม และเจ้าตัว emote ชื่อเล่นนะครับ cool มากๆเช่นเดียวกันพร้อมกับฉายา แต่แน่นอนแหละว่าถ้าจะเอาแบบ cool แบบระดับสุดนะครับ ก็ต้องระดับนี้อยู่แล้ว ที่จะให้ทางด้านของตัวเอฟเฟกเข้าห้อง ป้ายชื่อแดง ไม่มีใครมีแน่นอน และฉายาแดง Ultimate Royale เท่นะเท่นะ ชอบมาก ๆ เลย แต่แค่นั้นก็ยังไม่พอนะครับ เพราะถ้าหากว่าเพื่อนๆไต่จนติด top จริง ๆ แล้ว เพื่อนๆก็มีสิทธิ์ไปแข่งระดับ e-sport อีกด้วยนะ ก็จะได้รับทางด้านของการเชิญไปเนาะก็บอกเลยว่าใครที่แบบจริงจังกับเกมนี้จริงๆอะ่ะลองดูเถอะเป็นอะไรที่น่าสนใจมาก และถ้าหากว่าเพื่อนยังสงสัยอยู่นะครับว่ามีอะไรที่เพื่อนๆควรรู้บ้างก่อนที่จะแข่งก็กดไปที่กฎและกติกาด้านบนได้เลยนะ มีอธิบายหมดทุกอย่างนะครับว่าจะต้องระดับ Crown หรือสูงขึ้นไป และควรลงแบบไหนอะไรยังไงกันบ้างนะครับ แม้กระทั่งการจัดคะแนนเนาะมีแต้มลบด้วยนะ เพราะฉะนั้นก็ปรับการเล่นตามคะแนนที่เขาแจกกันด้วยนะครับ โดยรวมก็จะประมาณนี้เลย